จดหมายของยอร์ช เซาเต็น พ่อค้าชาวฮอลันดาผู้เข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในรัชกาลสมัยพระเจ้าทรงธรรมและพระเจ้าปราสาททอง ในประชุมพงศาวดารเล่มที่ 47 องค์การการค้าของคุรุสภาเอ่ยถึงเรื่องกรุงศรีอยุธยารบกับกรุงมะนิลาไว้ตอนหนึ่ง เนื้อหาส่วนหนึ่งมีว่า พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ทรงโปรดปรานชาวต่างประเทศดุจพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆระหว่างชาวฮอลันดาและชาวโปรตุเกสนั้นชาวฮอลันดาได้รับพระกรุณาโปรดเกล้ามากกว่าในเรื่องนี้พระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนเมื่อค.ศ. 1624 พระเจ้าทรงธรรมได้มีพระบรมราชโองการให้ยึดเรือสำเภาสเปน ซึ่ง ดอนเฟอร์ดินันโดเดซินวาเป็นนายเรือ ทั้งนี้เพราะสเปนได้มายึดเรือฮอลันดาลำหนึ่งในน่านน้ำสยาม พวกสเปนจึงได้รับโทษตามความผิดนั้นเมื่อยึดได้เรือสเปนแล้วพระองค์จึงโปรดมอบทั้งเรือทั้งสินค้าให้แก่บริษัทฮอลันดา การยึดเรือสเปนเช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดสงครามขึ้นระหว่างกรุงศรีอยุธยาและกรุงมะนิลา ซึ่งประเทศสเปนได้ครอบครองอยู่ในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ ทำให้บรรดาการเดินเรือระหว่างน่านน้ำไทยและน่านน้ำจีนได้รับความเสียหายเป็นอันมาก การที่กษัตริย์สยามทรงมีพระคุณต่อชาติฮอลันดาเช่นนี้ทำให้พวกเราชาวฮอลันดารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณต่อพระองค์และต่อประเทศสยาม จึงในคริสตศักราช 1636 รัชกาลพระเจ้าปราสาททอง บริษัทของเราจึงส่งเรือรบ6ลำเข้าช่วยประเทศสยามกระทำการโจมตีเมืองปัตตานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ